โควิด สิบเก้า ไม่ใช่แค่วิกฤตด้านสุขภาพ แต่เป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ โลกสูญเสียผู้คนมากกว่า เจ็ด ล้านราย ระบบสาธารณสุขแทบล่มสลาย ลูกที่สูญเสียพ่อแม่ ธุรกิจต้องปิดตัว ทั่วโลกได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล แต่ทว่าประเทศไทยกลับเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถตรวจจับเร็ว ตอบโต้ทัน เพราะเรามีระบบเฝ้าระวังที่เข้มแข็ง และการทำงานร่วมกันจากทุกภาคส่วน ทำให้ประเทศมีเวลาในการตั้งรับและเตรียมความพร้อมได้ทัน ดอกเตอร์เทสรอส ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลก กล่าวชื่นชมว่า การตอบสนองต่อโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยเป็นตัวอย่างที่ทรงพลัง อย่างไรก็ตาม โลกปัจจุบันที่คำถามของโรคอุบัติใหม่ ไม่ใช่ เกิดขึ้นหรือไม่ แต่คือ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในโลกที่การค้า การเดินทาง และการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมไร้ขีดจำกัด คน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม กำลังเกี่ยวพันกันอย่างไม่สมดุลนั้น ทำให้ไม่สามารถมองโรคจากมิติสุขภาพคนได้เพียงอย่างเดียว เราต้องเปลี่ยนมุมมอง สู่ One Health สุขภาพหนึ่งเดียวที่เชื่อมโยงสุขภาพคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกัน แม้จะหยุดยั้งการเกิดโรคทั้งหมดไม่ได้ แต่เราสามารถลดผลกระทบจากการระบาดได้ ด้วยแนวคิดตรวจจับเร็ว ตอบโต้ทัน ป้องกันได้ เซเว่น วัน เซเว่น คือเครื่องมือด้านความทันเวลาระดับสากลที่จะทำให้เห็นภาพประสิทธิภาพของระบบสาธารณสุขผ่าน สาม ตัวเลข เซเว่น หมายถึงตรวจจับการระบาดให้ได้ภายใน เจ็ด วัน วัน หมายถึงแจ้งเตือนให้หน่วยงานที่รับผิดชอบภายใน หนึ่ง วัน เซเว่น หมายถึงดำเนินมาตรการตอบโต้เบื้องต้นภายใน เจ็ด วัน เครื่องมือ เซเว่น วัน เซเว่น จะเชื่อมโยงข้อมูลจากระบบที่มีอยู่ทำให้เราเห็นภาพว่าระบบของเราสามารถตรวจจับ แจ้งเตือน และตอบโต้ได้เร็วหรือช้า ช้าเพราะอะไร และสามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้นในการพัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไป เราสามารถใช้เครื่องมือนี้ได้ ทั้งในสุขภาพคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์ Tom Frieden อดีตผู้อำนวยการ ยู เอส ซี ดี ซี ได้จุดประกายเครื่องมือ เซเว่น วัน เซเว่น ในงานประชุมวิชาการป้องกันโรคและภัยสุขภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมควบคุมโรคจึงเริ่มนำเครื่องมือ เซเว่น วัน เซเว่น ไปทดลองในเขตสุขภาพที่ สอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ขยายผลสู่ระดับประเทศผ่านนโยบาย ตรวจจับเร็ว ตอบโต้ทัน ป้องกันได้ ในประเทศไทย พร้อมกับการประยุกต์ใช้ในสุขภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อม เช่น ในกรณีโรคพิษสุนัขบ้าและโรคแอนแทรก เราทุกคนมีบทบาทในการเฝ้าระวังและตอบโต้โรคระบาด เครื่องมือ เซเว่น วัน เซเว่น ไม่ใช่แค่เครื่องมือของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข แต่คือเครื่องมือของสังคมทั้งสังคม เพื่อโลกที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น เพราะทุกวันหมายถึงชีวิต และทุกการตอบโต้ที่รวดเร็ว คือโอกาสรอดของใครบางคน